ค้างกันไปนี่พี่น้องเอ้ย บ่ใช่รุ่นเสียบไฟฟ้า อ่า
มานะไม่เท่า
<laughs> อัน
หามาสองสองปี
<laughs> กินแล้วหัวใจสั่นบ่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 เคยได้กิน
อ้อ
อยู่อันไทยก็อยู่กินตลอดบ่กาแฟมากิน
เออแม่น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 แล้ว แต่ บางคนเขามากินสองช่องสามช่องโอ้บ่ได้บ่ได้ เอามือละช่อง
อัน
ตอนเย็นบ่
ในหมู่บ้านนี่ก็เมื่อก่อนก็เขาก็บ่ค่อยได้กินนะนิยมกินช่วงนี้ก็กินตอนเช้าไม่ได้กินแล้วกินแล้วมันติดได้บัดนี้กาแฟ
แม่นแม่นแม่น
จำเป็นต้องได้บางครั้งก็เช้า เที่ยงแลงก็ยังกินก็มีเด้คน
เอาเอาอีหลีเด้อ
ไปก็ไปแล้วกันนั้นก่อนแล้วเวียก่อนเอาน้ำมาในก่อน
อันอันกาแฟนี่กาแฟเบอร์ดีนี่มาแต่ไทยนี่โอเคแต่เนาะ
จักว่า
ส่งมาแต่ไทยนำเข้าได้กาแฟรุ่นนี้ กาแฟของไทย อ่ะ ตัวนี้แหละอัน น่าน่าจะ บ่เข้มข้นเท่าตัวนั้นแม่นบ่
น่าสกุปก
สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาหมดทุกท่านทุกคนมื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวสมจิตตามนัดอีกพี่น้อง มื้อนี้บ่าวสมจิตก็สิมาลิ้นนำผู้ใหญ่ผัว ตอนเช้าๆพี่น้องซื้อกาแฟมาฝากเพิ่นแต่บ่าวสมจิตก็ บ่ค่อยได้กินดอกกาแฟแต่ก็ซื้อมาฝากเพิ่นก็บ่แน่ใจว่าเพิ่น สิกินกาแฟรุ่นนี้บ่เป็นกาแฟเบอร์ดี้พี่น้อง กาแฟรุ่นนี้ก็ถือว่านำส่งมาจากไทยหรือว่านำเข้ามาจากไทยพู้นแหละพี่น้อง ถือว่านิยมกันกินหลายอยู่ใน ประเทศลาวช่วงนี้ก็ได้ ก็เลย สิมา ลองให้เพิ่นกินเบิ่ง เพิ่นก็น่าจะรู้ดีพี่น้อง ก็ มาเป็นเพื่อนเพิ่นแหน่บรรยากาศในยามเช้าๆเนาะพี่น้องเพิ่นตื่นมาเพิ่นก็นั่งอยู่คนเดียว ก็เลยมาลิ้นนำเพิ่น มีหยังก็อยากมาแบ่งปันเพิ่นกินพี่น้องบ่ว่าจะเป็นผลไม้อยู่ในบ้านนี่บ่ หรือว่าอันของดีๆแปลกๆเพราะว่าสมจิตก็คิดเห็นตอนที่สมจิตไปทำงานอยู่ฝั่งไทย ก็มีพี่น้องชาวไทยที่เพิ่นยื่นมือมาช่วยหลายอย่าง บ่ว่าจะเป็นเครื่องอาหารผลไม้ต่างๆตามฤดูกาลก็ได้กินนำพี่น้องชาวไทยตลอดพี่น้องบ่ว่าจะเป็นหน่อไม้ ก็ถือว่าเพิ่นเป็นคนมีน้ำใจเนาะพี่น้องน้องชาวไทยมาอยู่ลาวก็คือเดียวกับพี่น้องชาวลาวไปอยู่ไทยแหละพี่น้องฮักแพงกันไว้และดี ก็สมจิตก็คิดว่า เอ่ออย่างน้อยก็เฮาก็ยังได้ช่วยเนาะพี่น้อง ได้นี่ รุ่นใดก็ได้บ่
เจ้าเจ้า
บางคนมันจะกินรุ่นนมจะมีรุ่นรุ่นแดงมันจะมันจะแห้งเลยเนาะ เอ้ย พ่อมาแล้วว่ายังบ่ <laughs>
เป่าหูเศร้าเลย
อืม อ๋อหม้อกาแฟแป๊บเดียวนี่เนาะคักอยู่ได้นี่ ข้างกันไปนี่พี่น้องเอ้ย บ่ใส่รุ่นเสียบไฟฟ้า บ่ได้พันยังบ่คืนนี่
โอ้ยท่านเอ้ยบ่ได้ฝัน
โยพันเป็นตะกคือโย
เด้
มาจากสองตัวสามตัวนี่ ใส่มองกะโอ้บ่ถึกฝนบ่ตก
อืม
ว่าสิไปท่าการกบบัดฝนบ่ตกซับกบก็ได้
เอาสับปะนัน
เฮ็ดหยังอันนี้ สมง่วงกินตอนเช้านี่บ่
ดีแต่สุขภาพ
โอ้แดดมื้อนี้เป็นตาไปเลาะป่าได้ <laughs>
มาเชื่อป้าจะเอาเงินเหรอ
เนี่ยพี่น้องบรรยากาศในยามเช้าก็ลูกหลานก็กำลังแต่งเครื่องไปไร่ไปสวน สำหรับผู้ใหญ่เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้ไปพี่น้องอยู่เรือน อืมแผนเพิ่นล่ะ แต่ว่าเพิ่นก็ถึงว่า ลูกหลานสิหลายเนาะฐานะครอบครัว สิรวยหรือว่าจน เพิ่นก็บ่เป็นอุปสรรคเพิ่นว่า อยู่กับลูกกับเมียก็มีความสุขแล้ว เพิ่นคิดว่ามา ลาวก็คือสิอยู่จักสี่ห้ามื้อ แต่ว่ามาเบิ่งตัวจริงแล้วลูกสาวก็ใหญ่แล้วเนาะพี่น้องก็เห็นหน้าลูกหน้าเมียแล้วก็ยังบ่ทันอยากกลับเมือบ้าน สมจิตก็เลยมาลิ้น มาเป็นหมู่ นั่งคุยนั่งเล่นเนาะพี่น้องเพราะว่า มาไกลจากบ้านตัวเองก็บางครั้งก็ คิดฮอดเนาะ ก็มีคนคุยคนลมคนว่านำก็รู้สึกดีละ ก็บ่แตกต่างหยังกับบ่าวสมจิตที่ไปทำงานอยู่ฝั่งไทยแล้วพี่น้องพี่น้องบ่ฮู้สิไปลิ้นนำไผ เพราะว่าเราก็คนอยู่ละประเทศเนาะ แต่ว่าเรื่องภาษาปากเว้าก็อาจจะคล้ายๆคือกันเนาะพี่น้อง ก็สมจิตได้มาลิ้นเพิ่นก็มีความสุขพี่น้องก็ถามไถ่เนาะความทุกข์สุขกินอยู่แต่ละวันหั้นล่ะ แซ่ผู้สิไปไทยหาไปแล้วบ่
ยังไปเกี่ยวข้าวยังไปได้งาน
เกี่ยวข้าวอยู่ไสอยู่ข้าวนาแซง
เออนั่นแซ่อยู่บ้าน
บ้านพะนางบ่ไปใช้นางมื้อนี้ฮะฮะ
เมื่อวานเพิ่นไปรับจ้าง
รับจ้าง
<laughs> ปลูกมัน ลูกสาวหล่า
ค่าแรงอยู่แถวพี่ก็คือว่าแล้วเด็กน้อยถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็บ่เกินร้อยหนึ่งร้อยปลายอยู่พี่ฮะ
เออเออ
ค่าแรงเขาจ้างในบ้านเราก็อยู่พูดสิสามร้อยเนาะสามร้อยค่าแรงขั้นต่ำ
อ่าอ่า
สามร้อยก็สามร้อยปลายแล้วนี่จักแล้วอันเพิ่นสิเลือกตั้งนายกใหม่มันสิหกร้อยบ่เขาว่าบ่จังใด
มันนโยบายแต่ละพรรคออกมามันบ่คือกันนะ
นโยบายตอนตอนหาเสียง
มันมันเออตอนตอนหาเสียง
มันก็หลายพรรคอยู่แต่ว่าตัวจริงก็บ่ฮู้ว่าสิได้ตามนั้นบ่เนาะ
ถูกต้องถูก
แต่ว่านโยบายแต่ละพรรคเพิ่นก็มี
แม่น
อืม
พูดแล้วเขานำให้พูดแล้วจะมานำใช่เขาอีก
ลิตรลิตรยี่สิบห้าอยู่บ่นี่ยี่สิบห้าเลยเนาะยี่สิบห้าโอ้ตกห้าสิบบาทแล้วลิตรละห้าสิบบาทพุ่นนะ
โอ้
ดีเซลนี่
โห
อยู่อันไทยมีแต่สามสามสิบเอสสามสิบสองตรงนี้จำเป็นต้องได้ใช้น้ำมันนี่ก็ได้
เออ
ยามเนี่ย
ได้ได้
ย่างก็บ่เป็นย่าง
เมื่อยเฮา
โอ้เพื่อฮอดรถไทยยังเมื่อยแล้วนะเพื่อไปฮอดให้กันนะพ้นไกลเออ
เจ็บ น้ำเลยน้ำเลย
ทางเฮาก็บ่แม่นว่าสิทางกันนะ
เออ
ยามแลงก็ใครแน่เอารถจักรรถหยังรถยามนี้แล้วแหละมีแต่รถไถนี่แหละมันก็ใช้ได้หลายคนแน่
เออ
หลายคนไป
เมื่อก็เก็บผักชะแงงเลยมาเก็บไม้
เก็บเก็บผักสะแงงอยู่ไส
ผู้อยู่บ้าน
เพราะว่านาแซงได้แม่นบ่
เออ
นาแซงแล้วมันออกเลยเนาะ
เออออกหั่นนะ
แม่นแล้วนาแซง
ถ้าในเกียร์เขาเสียไปให้
โอ้คือใส่เสื้องามแท้
เห็นอยู่บ้านแล้ว
เฮ็ดบ้านนั่นชื่อน่ะปักชะแงงกันเป็นบริไกลเนาะ
เห็นอยู่บ้านแล้วบ่มีดอกอยู่บ้านนั่นบ่ได้เฮ็ดนาแซงบ่แม่นยามมันโพยาม เดือนแปดเดือนเก้าโหจังสิได้กิน
เรียนหนังสือปอไหน
ใช่ก่อนใช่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 
โอ้บ่ทันได้เขา
อ่าตัวคือนุ่งสุดงามแท้มื้อนี้
ฮะ บ่เรียนอนุบาลหวะ
ฮะ
โอ้
คือนุ่งสุดงามแท้นะหึไปซื้อหยัง ฮะ ถือไว้ซื้อบ่เงิน
ไม่ บ่ได้ซื้อหยัง ก็บ่ทันตั้งซื้อเด้นี่เป็นไร
จะซื้อหยัง ซื้อได้ ซื้ออ่อนบ่ ลูกสาวไผ สาวเบน้อย <laughs> พ่อได้ซะ ฮะพ่อจะซื้อไหน ซื้อพ่อหน้าอ๋อถือไว้ซื้อเงินน่ะเนาะ
มาแล้วเรามา แล้วมาเรามาเลย
<laughs>
รอข้าวเยอะแท้ อยากให้ข้าวเจ้า
ฮ้อนพอดีแล้วบ่พ่อใหญ่ เอาแล้วได้อันกินบ่ได้ได้กาแฟได้
เอ้า
ซื้อมาให้ซื้อมาพากซื้อนะ อัน
หามาสองจอก
<laughs> กินแล้วหัวใจสั่นบ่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 เคยได้กิน
เนาะ โอ้
อยู่อันไทยก็อยู่ภูก็กินตลอดบ่กาแฟกินแต่ละเช้าแต่ละเช้า กินอยู่บ่กิน
เออแม่นแม่นแม่นกินอย่างนี้ แต่ บางคนเขามากินสองช่องสามช่องโอ้บ่ได้บ่ได้ เอามือละช่อง
อัน
ตอนเย็นบ่
ในหมู่บ้านนี่ก็เมื่อก่อนก็เขาก็บ่ค่อยได้กินนะ แต่ว่ามาก็
คนนิยมกินช่วงนี้ก็กินตอนเช้าไม่ได้กินแล้วกินแล้วมันติดได้บัดนี้กาแฟ
แม่นแม่นแม่น
จำเป็นต้องได้บางครั้งก็ กินฮอดสาม
แม่นแม่นแม่น
เช้าเที่ยงแลงก็ยังกินก็มีเด้
เอาเอาอีหลีเด้อ
ไปก็ไปแล้วกันไอ้นั้นก่อนแล้วเวียก่อนเอาน้ำอะไรก่อน
อันอันกาแฟนี่กาแฟเบอร์ดีนี่มาแต่ไทยนี่กาแฟตัวนี้เนาะ
จักว่า
เอิ่ม ส่งมาแต่ไทยนำเข้าได้กาแฟรุ่นนี้ กาแฟของไทย
ก็พวกอีนัวบ่
อ่ะ
โทรมาแล้วบ่ไอ้สิง
ตัวนี้แหละอัน น่าน่าจะ บ่เข้มข้นเท่าตัวนั้นแม่นบ่
แต่ซะตุกะเด็กโทรมาอีกแล้วหมอนี่
น่าจะถูกต้อง
รถเพิ่นกับบ่มีแล้วบัดนี้ก้าวไปแล้วบัดนี้
รถกัน
พอข้ามสิไหน
เขาถามมันให้รถหกหรือรถจักร
รถกัน รถกันเราตัวกะ
รถไถคือยังพี่ รถกัน แล้วก็น้องปีกพัก เอาปีกพักคือว่ายังคือสวิตไว้คือตกจัก ได้เข้าไปป้าแม่ได้ยังไง
น้าเอ้ยต้องมาน้องนะลูก
เรื่องไปยังไงเจ๊
เอาน้ำมัน
ไม่เข้าไปหรือวะ เดี๋ยวย่างนะ
แล้วที่ไปจ้ะ
จะ บ่ไปไทยบ่บ่ไปไทยนำพ่อเฒ่าบ่ หึบ่ไปบ่ บ่เมือนำพ่อเฒ่าบ่ อีนางบ่อยากเมือบ่นางฮะ ใหญ่ก่อนบ่
จักอืม
อ่าใหญ่ก่อนจังเมือนำพ่อ ของน้ำบ่นาง
เออ
ของน้ำแล้วเนาะเวียกประจำวัน
นะซื้อ จะซื้อลูกน้อยอ่ะ
อืม
ที่เจ้ามาเจ้าก็บ่ได้มาตัวเปล่าเอาหยังมาฝากลูกฝากหลานไปหมด
โอ้ยตอนข้อยอยู่ไทยข้อยไปอะโอ้ย คนไทยเขารู้สึกว่ามาลิ้นนำเขามีทุกของมาฝากแบบ สังคมไทยคนนี้เขานิยมกันแบบนั้นแล้วก็เขา
เออ
อืม
กันสิเว้ากับน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เด้
ถูกต้องถูกต้อง
อีหลีอันเห็นบ่เราไปทำงานว่าหยังลูกหลานทำงานเนี่ยโอ้ของฝากของตอนเพียบเลยได้มาแต่ไทยฮะ
เพียบอีหลี
เออเป็นมากไหมคือตอนช่วงนี้เต็กอันผลไม้เป็นอัน มากม่วงเนาะมากม่วงมากลำไยมากหยังนี่
ครบหมดละเออ
เขาอั่น ปลูกอยู่ที่บ้านเนาะเขาก็บ่ได้ซื้อบ่ได้แลกนะเขามาเขามาภาคโอ้ยจน
อืม
อะไรเลย
<laughs> จนเหลือกิน
มักทุเรียนเขากันเด้อ
เพราะว่าเพื่อนร่วมงานคนไทย อีสานพี่
อ้าว
ผลไม้มันหลายได้สวงนี่ได้ผลไม้แถว
โอ้แม่นแม่น
เออหลาย
อีสานเขากำปอมะม่วงเป็นกระสอบหน่อไม้
หลาย
ตามภูพานตามอย่างอู้เขาเมืองภาค เออ
แต่ว่าน้องเขาเราเราบ่ได้มักอยู่ทะอยู่สวน
<laughs>
อยู่ทะเลผู้เดียวนี่ฮะ
บ่ แบบว่ามัน
ถ้าเจ้าไปจังซี่เจ้าสงสัยจะไป ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานศึกษาไปนำนอนแน่นอนเลยนะ
<laughs>
ฉลาดแบบไหน
ก็แล้วก็มันแนวใดเราบ่เคยเห็นก็ซอกรู้เห็นอะไร
น่า
มันก็พอได้
เออ
อยู่บ้านเรากับอยู่บ้านเขาก็มันก็ดีไปคนละอย่างคือว่าละ
เออมันบ่คือเดียว
อ่าแต่บ้านเขาบัดหน้าที่การงานมันบัดมีพอได้เฮ็ดหาเงินหาคำอยู่บ้านเราบัดหาแบบธรรมชาติบัดนี้นะ
อืม
อืม
บ่มื้อลิ้นเรือนบ่
นะ
บ่มื้อลิ้นเรือนบ่
โอ้ยมื้อหน้าพุ่นล่ะคือ
เออไปหาเลาะลิ้นนี่แหละตั้งแต่มายังบ่ทันได้ไปทางใด
มื้อหน้ามื้อหน้า
<laughs> มื้อหน้าเนาะ
เจ้าเจ้า
<laughs> สิอั่นบองยาท่ามีเวียกหยังบ่มื้อนี้
บ่บ่มีหยัง
แล้วเบิดแล้วเนาะอ่าแล้วพี่น้องมาลิ้นนำพ่อเฒ่าเพิ่นเพิ่นก็บ่ค่อยได้ไปลิ้นไสมารอบนี้คือว่าบ่ได้ไปเลาะบ้านเลย
บ่บ่
<laughs> บ่ได้ไปหาใส่เบ็ดใส่มองเลย
เออแม่นๆ
ไปเลาะธรรมชาติก่อนสิเมือไทยแหมบ่ละ
ๆมีครอบครัวแล้วติ
มีแล้วครอบครัว
โอ้มีลูกจักคนล่ะ
ยัง
โอ้ย
เมียก็คนในบ้านนี่เด้
โอ้แล้วลูกเกิดมาก็ให้มันเดินตามแนวพ่อนั่นล่ะ
ลูกก็อั่นเอาลูกไปเฒ่าโสรู้บ่
โอ้
เฒ่าโสนี่เด้เรือนนี่
โอ้โอ้
เด้เรือนข้อยก็มาแต่ไทยสร้างเรือนเสร็จแล้วเรือนก็
โอ้โอ้
ส่ำนี้แหละก็ซื้อรถคันหนึ่งรถ Hyundai เนี่ย
โอ้
รถไถแหน่โอ้แต่งดองแหน่ก็หลายแนวอยู่ก็ถือว่าได้อยู่ไปรอบนี้นะนั่นแหละว่างๆก็ออกไปลิ้นเรือนคือรถจักรนี้สิเอารถจักรมาอย่างน้อยก็ได้ไปลิ้นเล็กๆน้อยๆแหน่อยู่บ้านก็บ่ได้ใหญ่บ่ได้เตปานใดเนาะบ่ได้ไปทางใด
น่ะ เออ
มาก็ได้ยังลิ้นเล็กๆน้อยๆก็กลับหลายบ่อนเห็นก็ดีเว้ยส่ำมาเที่ยวล่ะเนาะ
อ้าวอีหลีเด้อแม่น
<laughs> เพื่อสิได้มาอีก
โอ้
มันก็
เพื่อจะได้มา
มันก็มามันก็บ่ยากดอกเห็นมามันหักมันคือเว้าแหล้วเนาะเวียกเวียกการเนาะไปบัดเฮ็ดเวียกก็เพื่อสิลาเวียกมาได้มันก็บ่แม่นง่ายเนาะให้เข้าเฮ็ดเวียกก็ได้เวียกเพิ่นเออ
แม่น อา เนี่ยล่ะล่าเจ้านายเขาไอ้อยู่ที่หัตตปือน่ะบอกว่าโอ๊ยเจ้านายเอ้ยซั่นดอกสิไปยามลูกยามเมียสักอาทิตย์หนึ่งโหคือไปโดนแท้พะผู้ใดสิแทนน้อพะนะอ้าวประตูก็ปิดไว้แล้วโรงงานซั่นดอกบ่ว่า
นี่แหละพี่น้องสมจิตก็ได้มานั่งเล่นนำเพิ่นตอนเช้าๆโดนเติบสมจิตก็ว่าสิไปไร่ไปสวนละ ก็ตอนแลงจั่งสิมาเล่นนำเพิ่นใหม่ก็ซื้อกาแฟมาฝากเพิ่นแหน่แล้วก็มาถามมาเล่นเป็นหมู่เป็นคู่เพิ่นเนาะคิดใส่ตอนบ่าวสมจิตไปอยู่ไทยก็เหงาแล้วพี่น้องไปทำอิฐก็ยังบ่มีหมู่มีคู่ ก็คือผู้ใหญ่เพิ่นก็เพิ่นก็มาได้เกือบทิศสองทิศละ แต่ก็มันตอนเช้ามาเพิ่นก็เล่นนำลูกนำหลานแล้วก็คนไทบ้านก็ เพิ่นก็มีอยู่เสี่ยวเหยเนาะพี่น้องแต่ก็บ่ค่อยได้ไปทางใดเล่นนำลูกนำเมียเอาลูกเอาเมียแล้วเป็นหมู่เป็นคู่ อ่าสมจิตมาเล่นเพิ่นก็รู้สึกว่ายิ้มแย้มแจ่มใสพี่น้อง ก็มีหยังก็สมจิตเอามาฝากมาต้อน ให้เพิ่นกินเนาะพี่น้องรสชาติอาหารแถวฝั่งลาวก็ได้ ก็เพิ่นก็ได้กินก็เพิ่นก็ดีใจเนาะ ที่ว่ามีคนลาว มีน้ำใจบ่ว่าจะเป็น คนในบ้านก็หลายคนก็ มีของดีก็เอามาฝากเพิ่นเนาะพี่น้อง อายุเพิ่นก็เก้า อายุเพิ่นก็เจ็ดสิบห้าปีแล้วพี่น้องแฟนเพิ่นก็สี่สิบปลายปี ก็ถือว่าห่างกันพอสมควรละแต่ว่าความรักก็ ถือว่าบ่มีหยังมากีดกั้นนะพี่น้องถึงอยู่ไกลอยู่ไกลก็ได้มาหากัน ก็ถือว่าสมจิตก็มีความสุขพี่น้องที่ได้ช่วยพี่น้องชาวไทย ก็คิดเห็นตอนที่สมจิตตกทุกข์ได้ยากอยู่ฝั่งไทยก็มีพี่น้องชาวไทยเพิ่นช่วยก็ ผู้ใหญ่เพิ่นก็เป็นคนจังหวัดขอนแก่นแต่เพิ่นก็แก่แล้วพี่น้องก็ ก็ถือว่าหาอยู่หากินก็บ่หันบ่มั่งละสมจิตมีก็เอามาฝากมาต้อนพี่น้อง ก็ถือว่า คันสิเว้าอีกอย่างหนึ่งก็ตอบบุญแทนคุณพี่น้องชาวไทยที่เคยช่วยบ่สมจิต ก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้องสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาชมเป็นกำลังใจให้บ่าวสมจิต เข้ามาก็อย่าลืมฝากกดติดตามให้กำลังใจแล้วก็สิ เที่ยวมาเล่นนำเพิ่นนะพี่น้องมีหยังก็สิพาเพิ่น ไปเที่ยวเนาะพี่น้องถ้าว่าเพิ่นมีจุดประสงค์อยากไปเที่ยวแถวบ้านบ่าวสมจิตก็เชิญเพิ่นได้มาแล้วก็ ให้เพิ่นมีความสุขก่อนกลับบ้านนะ เอาสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดี